VOA News.
สวัสดีครับ นี่คือรายการข่าวสดสายตรงจาก Voice of America ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันครับ ประจำเช้าวันอังคารที่ 10 มกราคม 2566 ตามเวลาในประเทศไทยครับ วันนี้อยู่กับผมนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคลร่วมด้วยคุณนิติการกำลังวันนำเสนอข่าวสารมากมายจากทั่วโลกนะครับสำหรับหัวข้อข่าวที่น่าสนใจในวันนี้ยูเครนเผยรัสเซียยิงขีปนาวุธเข้าใส่ตลาดในคาร์คิฟ มาติดตามบทวิเคราะห์อธิบายว่ายานหุ้มเกราะจากชาติตะวันตกจะช่วยกู้วิกฤตยูเครนได้อย่างไร ประธานาธิบดีบราซิลออกตรวจเหตุที่สถานที่เกิดเหตุจลาจลขณะที่รัฐมนตรียุติธรรมสั่งสืบต้นตอท่อน้ำเลี้ยง เจ้าชายแฮร์รี่ระบุในบทสัมภาษณ์ว่าญาติบางคนร่วมเตียงกับปีศาจในการปล่อยข่าวโจมตีผ่านสื่อ และประเทศไทยกลับลำยกเลิกกฎควบคุมโควิดสำหรับนักท่องเที่ยวต่างชาติขณะที่ผู้จัดออสเตรเลียนโอเพ่นไม่สั่งตรวจโควิดนักหวดและไฟเขียวให้ลงแข่งแม้ติดเชื้อ ช่วงสุดท้ายของรายการนะครับคางคกน้อยแห่งรัฐเนวาดาเสี่ยงสูญพันธุ์เพราะเหตุผลใดติดตามทั้งหมดนี้หลายประเด็นน่าสนใจในข่าวสดสายตรงจาก VOA กรุงวอชิงตันครับ ครับคุณนิติการต้องมาเริ่มข่าวแรกกันที่ยุโรปที่เราติดตามมาอย่างต่อเนื่องนะครับโดยเจ้าที่ยูเครนเปิดเผยในวันจันทร์ว่ารัสเซียยิงขีปนาวุธลูกหนึ่งเข้าใส่พื้นที่ตลาดในเขตปกครองคาร์คิฟส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต1คนและบาดเจ็บอีกหลายคนครับโดยข้อมูลจากยูเครนระบุว่าการโจมตีครั้งนี้เกิดขึ้นที่หมู่บ้านเชฟเชนโกเวซึ่งอยู่ห่างจากตัวเมืองคาร์คิฟราว75กิโลเมตรครับเอมินา
ค่ะ
ซาปาโรวารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศยูเครนทวีตคลิปวิดีโอและภาพถ่ายของหลุมขนาดใหญ่ที่เกิดจากแรงระเบิดและอาคารแห่งหนึ่งที่มีไฟลุกท่วมพร้อมข้อความที่ระบุว่าเราขอประณามอย่างรุนแรงหนักต่อการก่อการร้ายนี้และว่าการตอบโต้เดียวที่เหมาะสมคือการที่ยูเครนได้รับอาวุธเพิ่มขึ้น ทางนี้รัสเซียได้ออกมาเตือนหลายครั้งต่อการที่ชาติตะวันตกให้ความร่วมมือและความช่วยเหลือทางทหารให้แก่ยูเครนโดยกล่าวว่าการที่สหรัฐและชาติหุ้นส่วนอื่นๆในยุโรปของยูเครนนำส่งอาวุธให้กับกรุงเคียฟจะยิ่งเป็นการยกระดับความขัดแย้งให้รุนแรงขึ้นไปอีกครับ ดิมิทรี เพสคอฟ โฆษกเครมลินบอกกับผู้สื่อข่าวระหว่างการแถลงข่าวในวันจันทร์ด้วยว่าการที่ชาติตะวันตกนำส่งอาวุธเพิ่มให้กับยูเครนจะทำให้ความทุกข์ยากของประชาชนชาวยูเครนหนักขึ้นไปอีก ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ เซเลนสกี้ระบุระหว่างการแถลงข่าวประจำวันในคืนวันอาทิตย์นะครับว่าสัปดาห์แรกของปีนั้นไม่ได้นำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญที่บริเวณแนวหน้าของการรบทั้งยังมีการต่อสู้อย่างหนักในเขตปกครองลูฮันส์และดอนเนตสทางตะวันออกของยูเครนต่อไปด้วย ผู้นำยูเครนยังกล่าวถึงสถานการณ์สู้รบในเมืองบาร์มุตด้วยว่าเป็นแนวหน้าการสู้รบที่มีการนองเลือดมากที่สุดจุดหนึ่งโดยแถลงการจากกองทัพยูเครนที่ออกมาในวันจันทร์ระบุว่ารัสเซียได้ส่งกำลังมาเสริมที่เมืองโซเลดาที่อยู่ใกล้ๆแล้วซึ่งแสดงให้เห็นสิ่งที่เรียกว่าความพยายามในภาวะเข้าตาจนที่จะบุกเข้าเมืองบาร์มุตให้ได้ครับก่อนหน้าสงครามที่ดำเนินมาถึงเดือนที่ 11 นี้เมืองบาร์มุตมีประชากรอาศัยอยู่ราว 70,000 คนครับแต่ในเวลานี้แทบจะเป็นเมืองร้างโดยผู้ที่ยังอาศัยอยู่ในเมืองซึ่งเหลือไม่มากได้รับความช่วยเหลือจากอาสาสมัครที่ช่วยจัดหาไฟฟ้าอินเทอร์เน็ตระบบทำความร้อนน้ำและยาให้ตลอดช่วงที่ผ่านมาครับ และสหรัฐเยอรมนีนะครับเพิ่งจะมีแผนส่งยานพาหนะหุ้มเกราะให้กับยูเครนครับซึ่งรวมถึงยานหุ้มเกราะแบรดลีย์50 คันเพื่อขยายขีดความสามารถในการเคลื่อนย้ายทหารไปสู่บริเวณแนวหน้าการรบและก็เสริมสรรพกำลังของกองทัพยูเครนในช่วงสงครามใกล้ครบ1ปีนี้นะครับมีรายงานข่าวว่าแม้ว่าพาหนะทหารเหล่านี้จะไม่ช่วยเติมเต็มความต้องการของยูเครนในเรื่องในที่เรียกร้องยานยนต์หุ้มเกราะติดอาวุธแต่ก็ช่วยในแง่ของความสามารถในการต่อสู้เชิงกลยุทธ์นะครับทีนี้ ยานพาหนะหุ้มเกราะที่ว่านี้เนี่ยมันคืออะไรครับคุณนิติการแล้วมาช่วยยูเครนได้อย่างไรกันแน่นะครับ
ค่ะประเด็นนี้ก็เป็นประเด็นที่ติดตามกันมาอย่างใกล้ชิดนะคะตลอดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่ก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจก่อนนะคะว่าสิ่งที่ชาติตะวันตกอย่างสหรัฐและเยอรมนีกำลังจัดสรรไปให้กับยูเครนล่าสุดนี้ไม่ใช่รถถังนะคะโดยรถหุ้มเกราะ M2A2 Bradley ของสหรัฐค่ะเป็นยานพาหนะหุ้มเกราะติดอาวุธขนาดกลางเคลื่อนที่ด้วยตีนตะขาบมากกว่าขับเคลื่อนด้วยล้อนะคะน้ำหนักเบาแล้วก็คล่องตัวกว่ารถถังบรรทุกทหารได้ 3-6 นายต่อคันแล้วก็เป็นพาหนะสำคัญนะคะในการลำเลียงทหารไปยังแนวหน้าการสู้รบได้อย่างปลอดภัยนะคะนอกจากนี้ยังมีปืนกลขนาดลำกล้อง 25 มม.นะคะติดอยู่ด้านบนพร้อมทั้งฐานปล่อยขีปนาวุธต่อต้านรถถังซึ่งพร้อมใช้เมื่อยานเกราะจอดนิ่งสนิทหมายความว่าขีปนาวุธนี้จะใช้ได้กับเป้าหมายที่ทหารมองเห็นได้ในสมรภูมิเพราะฉะนั้นยานเกราะลักษณะนี้นะคะจะมีประสิทธิภาพในพื้นที่สู้รบแบบเปิดโล่งอย่างตามทะเลทรายหรือว่าทุ่งกว้างนะคะส่วนยานหุ้มเกราะมาเดอร์ของเยอรมนีก็เป็นอีกยานหุ้มเกราะที่ชาติตะวันตกจัดส่งให้ยูเครนคุณสมบัติก็คล้ายกับรถหุ้มเกราะแบรดลีย์นะคะออกแบบมาเพื่อรองรับการต่อสู้ขั้นสูงที่เรียกว่ากลยุทธ์แบบการรบผสมเหล่าซึ่งเป็นการผสมผสานการรบทางบกทางอากาศแล้วก็ผสมผสานการใช้อาวุธและหน่วยต่อสู้รูปแบบต่างๆแบบประสานงานร่วมกันแบบไร้รอยต่อนะคะเพื่อชัยชนะในสงครามตัวอย่างที่ใช้ในรูปแบบการสู้รบแบบนี้นะคะยกตัวอย่างเช่นกองทัพยูเครนสามารถยิงปืนใหญ่และโจมตีทางอากาศบริเวณฐานที่มั่นของกองทัพรัสเซียจากนั้นก็เคลื่อนย้ายทหารราบด้วยยานเกราะดังกล่าวไปยังแนวหน้าเพื่อโจมตีพิกัดที่รัสเซียล่าถอยในการสู้รบได้อย่างรวดเร็วนะคะ ในประเด็นนี้ แบรดลีย์ โบแมนค่ะผู้อำนวยการอาวุโสจาก Center on Military and Political Power แห่ง Foundation for Defense and Democracy ให้ทัศนะกับ AP นะคะว่ายานหุ้มเกราะเหล่านี้จะสร้างสถานการณ์ที่ยากลำบากนะให้กับศัตรู และการใช้รถหุ้มเกราะร่วมกับปืนใหญ่ก็เป็นส่วนผสมที่ทรงพลังในการสู้รบ แต่ว่าย้อนกลับไปสักนิดหนึ่งการสู้รบระหว่างรัสเซียและยูเครนที่ดำเนินมากว่า 10 เดือนนะคะก็ทำให้มีการสูญเสียรถถังแล้วก็รถหุ้มเกราะในการสู้รบกันไป ดังนั้นการส่งมอบรถหุ้มเกราะแบรดลีย์และมาเดอร์ให้กับยูเครนก็จะช่วยทดแทนความสูญเสียเหล่านี้ได้ค่ะ
แล้วทำไมจะต้องส่งยานเกราะให้กับยูเครนตอนนี้ด้วยล่ะครับ
หลายคนสงสัยว่าทำไมต้องมาส่งตอนนี้นะคะ การตัดสินใจส่งยานเกราะแบรดลีย์ของสหรัฐก็เหมือนเป็นภาพสะท้อนนะคุณนพรัตน์ถึงการยกระดับความซับซ้อนและความร้ายแรงของอาวุธที่ทางสหรัฐและชาติพันธมิตรจัดหาให้กับยูเครนในสงครามนี้ ฝั่งที่วิจารณ์ก็บอกว่าทำไมช้าจังเลยที่จะส่งไปแย้งว่ายูเครนเนี่ยต้องการทุกอย่างที่สามารถจะจัดหามาได้ในการรับมือกับรัสเซีย และการสูญเสียดินแดนบางส่วนที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเป็นสิ่งที่ป้องกันได้ถ้าเกิดสหรัฐเนี่ยจัดหาแล้วก็ตัดสินใจได้รวดเร็วกว่านี้ แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่าการจัดส่งอาวุธให้กับยูเครนที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยอยู่บนพื้นฐานของรูปแบบสงครามที่เปลี่ยนแปลงไปด้วยนับตั้งแต่รัสเซียรุกรานยูเครนเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปีที่แล้ว และทหารยูเครนเองตอนนี้ก็สามารถจะเดินทางออกนอกประเทศได้มากขึ้น เพื่อที่จะเข้ารับการฝึกฝนที่จำเป็นสำหรับการสู้รบ รวมถึงประเด็นการบำรุงรักษาระบบเทคโนโลยีการทหารขั้นสูงด้วยนะคะ ทางโฆษกความมั่นคงของทำเนียบขาวค่ะกล่าวกับผู้สื่อข่าวเมื่อวันศุกร์ว่ายานเกราะแบรดลีย์จะมีประโยชน์อย่างมาก ในระหว่างที่การสู้รบยกระดับขึ้นทางแคว้นดอนบาสนะคะ ซึ่งเป็นพื้นที่แบบลานแบบเปิดนะคะ แล้วบอกว่าการตัดสินใจนี้ก็สะท้อนถึงความต้องการด้านการทหารยูเครนในตอนนี้ รวมถึงทิศทางการสู้รบในอนาคตด้วยค่ะ
In the case of the Bradley, what you are seeing is a recognition that this is the right time for us to provide this armored capability.
ทางลอร่าคูเปอร์ ค่ะรองผู้ช่วยรัฐมนตรี
This is the right time for Ukraine to take advantage of its capabilities to change the dynamic on the battlefield.
กลาโหมฝ่ายกิจการรัสเซียและยูเครนนะคะบอกว่า นี่คือช่วงเวลาที่เหมาะสมในการส่งยานเกราะแบรดลีย์ไป ให้ชาวยูเครนนั้นแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการดูแลรักษาอาวุธที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น
And from a maintenance and
และบอกด้วยว่าการฝึกฝนกองทัพยูเครนที่นำโดยสหรัฐนั้นจะเริ่มต้นช่วงปลายเดือนมกราคมนี้ค่ะ เพื่อช่วยให้ทหารยูเครนนั้นสามารถใช้รักษาและซ่อมบำรุงอาวุธต่างๆที่สหรัฐจัดหามาให้ค่ะ
ครับแล้วอะไรเหตุผลนะครับที่ชาติตะวันตกไม่จัดส่งรถถังให้ยูเครนตามที่ร้องขอมาครับ
ที่ผ่านมายูเครนก็พยายามร้องขอมาตลอดแต่ว่าสหรัฐและชาติพันธมิตรคัดค้านในเรื่องนี้ในการจัดส่งยานพาหนะหุ้มเกราะที่ใหญ่ขึ้นทรงพลังขึ้นรวมถึงมีความซับซ้อนขึ้นให้กับยูเครนอย่างเช่นกรณีของรถถัง M1 Abrams นะคะซึ่งถือว่าเป็นรถถังเรือธงรถถังหลักของสหรัฐซึ่งบรรทุกปืนที่ทรงพลังกว่าแล้วก็มีเกราะคุ้มกันที่แน่นหนาน้ำหนักมากแต่ที่น่าสนใจประเด็นเรื่องการใช้เชื้อเพลิงสำหรับเครื่องบินแทนที่จะใช้น้ำมันดีเซลแล้วก็คุณสมบัติต่างๆเหล่านี้เนี่ยอาจจะเป็นประเด็นที่ยากนะคะสำหรับการบำรุงรักษาในช่วงการเคลื่อนย้ายกำลังพลค่ะ
ครับแล้วเมื่อ
This is something that we absolutely agree that Ukraine does need tanks. It's one of the reasons that we partnered with the Netherlands to refurbish a number of T-72 tanks.
คูเปอร์บอกว่าเราเห็นด้วยว่ายูเครนก็ต้องการรถถังนะคะ แต่ต้องตระหนักถึงการบำรุงรักษารถถังด้วย แน่นอนว่าเรารู้ว่ารถถังเอบรัมส์นอกเหนือจะเป็นยานยนต์ที่กินน้ำมันแล้วนะคะ ยังยากต่อการบำรุงรักษาด้วย ก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมสหรัฐถึงร่วมมือกับเนเธอร์แลนด์ในการปรับปรุงรถถังยุคโซเวียต T-72 นะคะ ที่กองทัพยูเครนรู้วิธีการใช้อยู่แล้วค่ะ
แล้วเมื่อไหร่รถหุ้มเกราะจะถึงมือยูเครนล่ะครับ
อันนี้ประเด็นที่หลายคนติดตาม ทางการสหรัฐและเยอรมนีเนี่ยไม่ได้เปิดเผยกรอบเวลาที่ชัดเจนนะคะ ในการฝึกฝนเหล่าทหาร และประเด็นเรื่องของการจัดส่งยานเกราะให้ไปถึงยูเครนได้เร็วที่สุดเมื่อไหร่ก็ยังไม่ได้บอกนะคะ ทางกระทรวงกลาโหมสหรัฐหรือเพนตากอนบอกว่าการฝึกฝนกองทัพยูเครนจะเริ่มต้นในเดือนมกราคมนี้ และบอกว่าการฝึกอบรมเรื่องการใช้ยานเกราะนี้ก็ถูกบรรจุในหลักสูตรนะคะ และทางรองผู้ช่วยรัฐมนตรีกลาโหมฝ่ายกิจการรัสเซียและยูเครนก็บอกด้วยว่าภารกิจนี้อาจจะใช้เวลาประมาณ 2-3 เดือนโดยเบื้องต้นค่ะ
Bei den Mardern geht es jetzt in erster Linie etwa um, also wir wollen ein Bataillon bestücken. Ein Bataillon ist je nach Ausführung
ทาง โฆษกรัฐบาลเยอรมนีสเตเฟน เฮเบนสไตน์ได้กล่าวกับผู้สื่อข่าวที่กรุงเบอร์ลินด้วยนะคะ ว่ารถหุ้มเกราะของเยอรมนีนั้นจะพร้อมส่งไปยังยูเครนในไตรมาสแรกของปีนี้ค่ะ และเยอรมนีก็มีแผนจะฝึกทหารยูเครนให้ใช้พาหนะดังกล่าวนะคะ ซึ่งต้องใช้เวลาประมาณ 8 สัปดาห์ด้วยกัน และที่ผ่านมาค่ะนายกรัฐมนตรีเยอรมนีก็มีความระมัดระวังนะคะ เรื่องการจัดส่งยานพาหนะหุ้มเกราะไปให้กับยูเครนมาโดยตลอดนะคุณนพรัตน์และค้านด้วยว่าเยอรมนีจะไม่เป็นฝ่ายจัดส่งไปเพียงประเทศเดียว ก็เลยนำไปสู่การประกาศแผนจัดส่งร่วมกับสหรัฐรอบล่าสุดนี้ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับคุณนิติการสำหรับบทวิเคราะห์เรื่องนี้นะครับจะติดตามกันต่อไปเรื่องการขนส่งนำส่งจะเป็นอย่างไรนะครับ จากที่ ยุโรปเราไปต่อกันที่บราซิลกันบ้างครับเป็นหัวข้อข่าวมาตั้งแต่ช่วงสุดสัปดาห์แล้วประธานาธิบดีบราซิลลูอิส อินาซิโอ ลูลา ดาซิลวานะครับเดินทางเข้าตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุเมื่อวันอาทิตย์ครับหลังจากที่อาคารรัฐสภาและอาคารรัฐบาลหลายแห่งที่กรุงบราซิเลียถูกบุกทำลายโดยผู้สนับสนุนนักการเมืองคู่แข่งเขานะครับขณะที่ทางการบราซิลประกาศพร้อมปกป้องประชาธิปไตยและประณามการก่อการร้ายที่เกิดขึ้นด้วยลูลาได้ออกคำสั่งให้ฝ่ายความมั่นคงเข้ารักษาความปลอดภัยเขตรัฐบาลกลางในนครหลวงไปจนถึงสิ้นเดือนและให้คำมั่นว่าจะนำตัวผู้ก่อเหตุจลาจลมาลงโทษอีกทั้งขู่ว่าจะเอาผิดต่อตำรวจที่ไม่สามารถหยุดผู้ประท้วงได้นะครับผู้นำบราซิลรวมทั้งผู้นำในสภารัฐสภาและประธานศาลสูงยังได้ออกแถลงการณ์ในวันจันทร์ที่ระบุว่าผู้ปกป้องประชาธิปไตยในบราซิลปฏิเสธการก่อการร้ายการทำลายทรัพย์สินของผู้อื่นอาชญากรรมและความพยายามก่อรัฐประหารและจะสามัคคีร่วมกันดำเนินการลงโทษทางวินัยตามกฎหมายของบราซิลด้วยครับ เจ้าหน้าที่บราซิลกล่าวว่าได้จับกุมตัวคนกว่า 1,200 คน ซึ่งเป็นผู้สนับสนุนจาอีโบโซนาโรอดีตประธานาธิบดีบราซิลครับ โดยคนเหล่านี้บุกเข้าตึกศาลสูงสภาและทำเนียบประธานาธิบดีในวันอาทิตย์ครับ ในเหตุการณ์ดังกล่าวคนจำนวนหลายพันคนกรูเข้าไปยังอาคารหลายแห่งนะครับ และภาพวิดีโอแสดงให้เห็นว่าผู้ประท้วงทุบทำลายอาคารด้วยสำนักข่าว AP รายงานว่าสภาพภายในของตึกเหล่านั้นพังเป็นเศษซากด้วยครับ
ค่ะทางอดีตประธานาธิบดีโบโซนาโรนะคะออกโรงปฏิเสธว่าไม่ได้เป็นผู้ปลุกระดมสนับสนุนและกล่าวว่าผู้ก่อเหตุจลาจลข้ามเส้นไปแล้วนะคะขณะที่ทางผู้นำบราซิลคนปัจจุบันก็บอกว่าทุกคนที่ร่วมกันก่อการนี้จะถูกนำตัวมาลงโทษนะคะทั้งนี้ฝูงชนต้องการให้จาอีโบโซนาโรกลับมาเป็นประธานาธิบดีบราซิลอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เรียกร้องให้กองทัพก่อรัฐประหารนะคะโบโซนาโรแพ้การเลือกตั้งต่อลูลาซึ่งเพิ่งปฏิญาณตนรับตำแหน่งผู้นำบราซิลไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วและตอนนี้ก็ทางโบโซนาโรนะคะก็พักอยู่ที่ออร์แลนโดรัฐฟลอริดาของสหรัฐฝั่งรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมบราซิลค่ะกล่าวว่ารัฐบาลจะสืบให้ได้ว่าใครคือคนจ่ายเงินให้มีการใช้รถขนส่งมวลชนจากที่ต่างๆเพื่อมาก่อเหตุจลาจลในกรุงบราซิเลียนะคะเหตุการณ์นี้นำมาซึ่งการประณามจากหลายประเทศเลยนะคะคุณนพรัตน์ทั้งสหรัฐเม็กซิโกและเยอรมนีโดยประธานาธิบดีสหรัฐโจไบเดนกล่าวนะคะว่าการจลาจลที่เกิดขึ้นนี้เป็นเหตุการณ์ที่บ้าคลั่งนะคะและในวันจันทร์ทางผู้นำสหรัฐยังได้ออกแถลงการร่วมกับประธานาธิบดีอันเดรสมานูเอลโลเปสโอบราดอร์แห่งเม็กซิโกและนายกรัฐมนตรีจัสตินทรูโดแห่งแคนาดานะคะซึ่งเข้าร่วมการประชุมสุดยอดกันอยู่ที่กรุงเม็กซิโกซิตี้โดยระบุว่าเราขอยืนหยัดร่วมกับบราซิลที่ทำการปกป้องสถาบันประชาธิปไตยของตนอยู่และว่ารัฐบาลของเราสนับสนุนเจตจำนงเสรีของประชาชนชาวบราซิลด้วยนะคะส่วนอันโตนิโอ กูเทเรสค่ะเลขาธิการใหญ่องค์การสหประชาชาติก็บอกด้วยว่าตนรู้สึกตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ยืนยันว่าตนเชื่อใจในบราซิลและสถาบันต่างๆของประเทศว่าจะรับมือกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยความรับผิดชอบขณะที่กระบวนการทางประชาธิปไตยของบราซิลนั้นจะสามารถเดินหน้าต่อไปได้ค่ะ
ครับจากบราซิลนะครับไปดูกันที่อังกฤษบ้างครับเป็นข่าวจากอังกฤษแต่เป็นเรื่องที่อาจจะเกิดขึ้นที่อื่นคือเจ้าชายแฮร์รี่แห่งราชวงศ์อังกฤษนะครับทรงให้สัมภาษณ์สื่อโทรทัศน์หลายแห่งที่นำเนื้อหาออกเผยแพร่วันอาทิตย์ก่อนวางจัดจำหน่ายหนังสือ Spare เรื่องราวผ่านความทรงจำของพระองค์ครับในบทสัมภาษณ์นะครับเจ้าชายแฮร์รี่ทรงกล่าวหาเชื้อพระวงศ์อังกฤษว่าร่วมเตียงกับปีศาจ ซึ่งหมายถึงการร่วมมือกับสื่อแท็บลอยด์อังกฤษในการบั่นทอนชื่อเสียงของพระองค์และเมแกนพระชายาครับเจ้าชายแฮร์รี่ทรงบอกกับสื่อ ITV ของอังกฤษว่าที่พระองค์และเมแกนต้องออกจากอังกฤษมาอยู่รัฐแคลิฟอร์เนียของสหรัฐเมื่อ2ปีก่อนก็เพราะกลัวภัยที่มีต่อชีวิตของพวกเรา หลังจากที่เกิดคำโกหกตลอดเวลาหลายปีเกี่ยวกับผมและครอบครัวมันถึงจุดที่ว่าเรามองถึงความสัมพันธ์ระหว่างสมาชิกครอบครัวบางคนกับสื่อแท็บลอยด์สมาชิกเหล่านั้นตัดสินใจแล้วว่าจะร่วมเตียงกับปีศาจเพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่ดีขึ้นของพวกเขาเองอันนี้เป็นคำตรัสของเจ้าชายแฮร์รี่นะครับเจ้าชายแฮร์รี่ยังทรงให้สัมภาษณ์ด้วยว่าเมื่อถึงเวลา ที่การสร้างภาพลักษณ์ที่ดีขึ้นของพวกเขานำมาซึ่งปัญหาต่อผู้อื่นซึ่งก็คือผมและสมาชิกในครอบครัวถึงตอนนั้นผมจึงต้องขีดเส้นกำหนดแล้ววันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะครับหนังสือสแปร์ของเจ้าชายแฮร์รี่ถูกนำออกจำหน่ายในประเทศสเปนด้วยความเข้าใจผิดครับซึ่งเป็นการวางแผนก่อนกำหนดอย่างเป็นทางการถึง5วันครับ
ค่ะหนังสือดังกล่าวก็ได้เล่าถึงเหตุการณ์ที่เจ้าฟ้าชายวิลเลียมพระเชษฐาลงไม้ลงมือกับเจ้าชายแฮร์รี่นะคะระหว่างการทะเลาะกันจนเจ้าชายแฮร์รี่ล้มลงและยังเล่าถึงการที่ทั้งสองพระองค์นั้นขอร้องให้พระบิดาซึ่งปัจจุบันคือกษัตริย์ชาลส์ที่3อย่าแต่งงานกับคามิล่าผู้ที่ปัจจุบันเป็นพระราชินีอังกฤษนะคะผู้สันทัดกรณีมองว่าหนังสือเล่มนี้ค่ะนำมาซึ่งวิกฤตราชวงศ์อังกฤษครั้งใหญ่ที่สุดตั้งแต่เรื่องราวสะเทือนโลกของความรักที่ล่มสลายในยุคคริสตทศวรรษที่ 1990 นะคะระหว่างเจ้าฟ้าชายชาลส์ซึ่งในตอนนั้นนะคะและเจ้าหญิงไดอาน่าพระมารดาของเจ้าชายแฮร์รี่และเจ้าชายวิลเลียมนะคะหนังสือสแปร์ออกวางแผงในระยะเวลาเพียง4เดือนนะคะหลังการสวรรคตของสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่2ค่ะและในบทสัมภาษณ์กับสื่อ ITV นะคะเจ้าชายแฮร์รี่ทรงตรัสถึงข้อกล่าวหาที่พระองค์และเมแกนเคยระบุไว้ก่อนหน้านี้นะคะว่าสมาชิกราชวงศ์อังกฤษและคนที่ทำงานในวังนั้นไม่ใช่แค่ล้มเหลวในการปกป้องเขาทั้งสองจากสื่อที่เหยียดสีผิวแต่ยังปล่อยข้อมูลของทั้งสองโดยปกปิดชื่อของผู้ปล่อยข่าวด้วยนะคะเจ้าชายแฮร์รี่กล่าวด้วยนะคะว่าพระราชบิดาของตนและพระราชินีคามิลล่าอยู่ในกลุ่มบุคคลที่ร่วมมือกับสื่อแท็บลอยด์ด้วยนะคะณขณะนี้ค่ะยังไม่มีการแสดงความเห็นจากสำนักพระราชวังอังกฤษค่ะเกี่ยวกับการออกหนังสือสแปร์ของเจ้าชายแฮร์รี่และพระองค์ทรงไม่คิดว่ากษัตริย์สมเด็จพระเจ้าชาลส์ที่3และเจ้าฟ้าชายวิลเลียมนั้นจะอ่านหนังสือเล่มนี้ค่ะ
ครับขณะที่ทุกท่านกำลังรับฟังข่าวสดสายตรงจาก VOA ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันนะครับยังมีข่าวสารน่าสนใจรออยู่ครับ ครับมาติดตามประเด็นข่าวการควบคุมการระบาดโควิด -19 ของไทยบ้างนะครับรัฐบาลไทยตัดสินใจยกเลิกนโยบายสำหรับผู้เดินทางเข้ามาจากต่างประเทศที่เพิ่งประกาศเตรียมใช้งานเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งกำหนดให้นักเดินทางต้องแสดงหลักฐานการฉีดวัคซีนต้านโควิด -19 ตามรายงานของรอยเตอร์นะครับโดยอนุทินชาญวีรกุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยในวันจันทร์นะครับว่าเพราะการฉีดวัคซีนในจีนและทั่วโลกนั้นอยู่ในระดับที่เพียงพอและการต้องตรวจสอบหลักฐานการฉีดวัคซีนของผู้ที่เดินทางเข้าไทยนั้นเป็นเรื่องที่ไม่สะดวกนักคณะกรรมการด้านสาธารณสุขจึงเห็นพ้องต้องกันว่าควรจะยกเลิกกฎใหม่ที่สำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยเพิ่งประกาศเมื่อวันเสาร์เพื่อเตรียมรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้ามามากขึ้นโดยเฉพาะหลังจากทางการจีนสั่งยกเลิกมาตรการควบคุมการระบาดที่มีผลตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับ รัฐมนตรีอนุทินกล่าวนะครับว่าผู้ที่เดินทางเข้าไทยโดยที่ยังไม่ฉีดวัคซีนนั้นก็ยังจะได้รับอนุญาตเข้าประเทศโดยไม่มีข้อจำกัดใดๆด้วยและบอกด้วยว่ารัฐบาลไทยคาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวจากจีนราว7ล้านถึง10ล้านคนเดินทางเข้ามาในไทยในปีนี้นะครับซึ่งจะเป็นตัวเลขที่สูงกว่าตัวเลขราว5ล้านคนที่ประเมินไว้ก่อนหน้านี้รอยเตอร์รายงานนะครับว่าเที่ยวบินเที่ยวแรกจากจีนเดินทางถึงไทยแล้วในวันจันทร์นะครับเป็นกลุ่มแรกของนักท่องเที่ยวจีนที่มาพร้อมกับนักท่องเที่ยวจากชาติอื่นซึ่งรวมกันคิดว่าจะมีประมาณ 3,465 คนครับทางรอยเตอร์ได้สัมภาษณ์หนึ่งนักเดินทางจากจีนนะครับซึ่งก็คือหวังเจิ้นหยินวัย 39 ปีที่เดินทางมาและบอกกับผู้สื่อข่าวว่าเธอและครอบครัวรู้สึกตื่นเต้นมากที่ได้กลับมาเที่ยวไทยอีกครั้งหลังต้องรอมาถึง3ปีระบุว่าก่อนการเกิดการระบาดโควิดนะครับเธอมาเที่ยวไทยทุกปีและครั้งนี้ก็ตัดสินใจพาครอบครัวมาด้วยในส่วนของการเปลี่ยนแปลงมาตรการนี้นะครับทางรัฐมนตรีอนุทินกล่าวเสริมว่าอย่างไรก็ตามนักท่องเที่ยวต่างชาติยังต้องแสดงหลักฐานการประกันสุขภาพที่ครอบคลุมการติดโควิด -19 หากมีแผนเดินทางต่อไปยังจุดหมายอื่นซึ่งมีนโยบายบังคับให้ต้องแสดงผลการทดสอบการติดเชื้อเป็นลบก่อนเข้าประเทศด้วยนะครับ
ค่ะมาที่ออสเตรเลียกันบ้างก็มีการพลิกนโยบายอีกเหมือนกันแต่ว่าเกี่ยวข้องกับวงการกีฬานะคะเจ้าหน้าที่ผู้จัดการแข่งขันเทนนิสออสเตรเลียนโอเพนค่ะประกาศว่าในปีนี้ผู้เข้าแข่งขันจะไม่ต้องเข้ารับการตรวจหาการติดเชื้อโควิดนะคะและผู้ที่ติดเชื้อก็ยังจะได้รับอนุญาตให้ลงแข่งด้วยนะคะโดยเครกทิลลี่ค่ะผู้อำนวยการจัดการแข่งขันออสเตรเลียนโอเพนบอกกับผู้สื่อข่าวเมื่อวันจันทร์ว่าทีมงานได้แจ้งกับทั้งผู้เข้าแข่งขันและเจ้าหน้าที่ทุกคนนะคะว่าหากรู้สึกไม่สบายก็ให้แยกตัวออกมาพักเท่านั้นโดยจะไม่มีการบังคับให้ต้องตรวจหาการติดเชื้อนะคะและผู้ที่ตรวจแล้วก็ไม่จำเป็นต้องเปิดเผยผลด้วยค่ะการปรับเปลี่ยนนโยบายปีนี้นะคะก็ถือเป็นการพลิกหน้ามือเป็นหลังมือนะคะจากที่เมื่อปีที่แล้วมีการบังคับใช้กฎควบคุมการระบาดของโควิดแบบเข้มงวดนะคะที่ห้ามไม่ให้มีผู้ชมเข้ามาร่วมชมในสนามและการแข่งขันทุกนัดถูกจัดขึ้นภายใต้มาตรการฟองอากาศที่มีความปลอดภัยทางชีวภาพทั้งยังส่งผลให้ออสเตรเลียต้องสั่งห้ามไม่ให้โนวัคโยโควิชลงแข่งและส่งตัวแชมป์ออสเตรเลียนโอเพ่น9สมัยรายนี้กลับประเทศไปด้วยนะคะการผ่อนคลายมาตรการควบคุมโควิดของออสเตรเลียนี้ก็เริ่มชัดเจนขึ้นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะซึ่งมีการจัดการแข่งขันคริกเก็ตระหว่างแอฟริกาใต้และออสเตรเลียนะคะและแมตต์เรนชอว์ค่ะผู้เล่นของออสเตรเลียตรวจพบว่าติดโควิดนะคะแต่ก็ยังได้รับอนุญาตให้เข้าร่วมการแข่งขันที่ดำเนินไปเป็นเวลา5วันด้วยกันค่ะ
ครับมาดูข่าวธุรกิจกันบ้างครับหุ้นของบริษัทจีนที่มีบริษัทเทคโนโลยีการเงิน Ant Group เป็นหนึ่งในผู้ถือหุ้นใหญ่ได้รับแรงซื้อชัดเจนในวันจันทร์ครับหลังจากประกาศว่าแจ็คหม่าจะเลิกบทบาทผู้กุมบังเหียน Ant Group ซึ่งเขาเป็นผู้ก่อตั้งหลังการปรับรูปแบบการบริหารเสร็จสิ้นลงครับหุ้นบริษัทอาลีบาบาของหม่าที่ซื้อขายในฮ่องกงปรับตัวเพิ่มขึ้นถึง 7% นะครับตามรายงานของรอยเตอร์นอกจากนั้นหุ้นของ Longshine Technology Group และจี้หลินเจิงหยวนตลอดจน Shanghai Golden Bridge Infotech กับ Orbex Inc. ไปจนถึง Hudson Technologies อยู่ในแดนบวกอย่างพร้อมเพรียงกันด้วยครับทั้งนี้ Ant Group เป็นผู้ถือหุ้นของบริษัทเหล่านี้ในสัดส่วนระหว่างราว 5% จนถึงกว่า 20% ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา Ant Group กล่าวว่าแจ็ค หม่าจะเลิกบทบาทบริหารจัดการของบริษัทซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการปรับการบริหารครั้งใหญ่ของ Ant Group ให้บริษัทอยู่ในเขตปลอดภัยจากการปราบปรามทางกฎหมายของทางการครับ Ant Group เคยประกาศแผนระดมทุนครั้งใหญ่ด้วยการออกหุ้น IPO มูลค่า 37,000 ล้านดอลลาร์ซึ่งถือว่าเป็นการระดมหุ้น IPO ครั้งใหญ่สุดในโลกแต่กลับยกเลิกแผนดังกล่าวในนาทีสุดท้ายและเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี 2020 ก็นำไปสู่การปรับโครงสร้างดังกล่าวตั้งแต่นั้นมานะครับผู้คนคาดว่าอำนาจของหม่าในบริษัทฟินเทครายนี้ก็จะค่อยๆถูกลดทอนลงไปนะครับพูดถึงราคาหุ้นแล้วมาดูการซื้อขายหุ้นที่ตลาดหลักทรัพย์ในสหรัฐกันบ้างครับวันนี้ก็ผสมกันไปนะครับโดยดาวโจนส์ปรับลดลง 112 จุดหรือ 0.3% ที่ 33,517 จุด S&P แทบจะไม่เปลี่ยนแปลงที่ 3,892 จุดส่วน NASDAQ บวก 66 จุดหรือ 0.6% ที่ 1635 จุดราคาทองคำในวันนี้ซื้อขายเพิ่มขึ้น 0.35% ที่ 1,876 ดอลลาร์ 30 เซนต์ต่อออนซ์ครับทุกท่านสามารถรับฟังหรืออ่านรายงานของเราอีกครั้งได้ที่ voathai.com และติดตามเราผ่าน Facebook Instagram Twitter YouTube VOA Thai และกลับไปฟังย้อนหลังที่ Spotify ได้นะครับ ส่งท้ายในวันนี้นะครับโครงสร้างและโครงการพัฒนาแหล่งพลังงานสะอาดแห่งหนึ่งในสหรัฐที่ผู้ดำเนินการยืนยันว่าเป็นการช่วยโลกรับมือกับการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศและเป็นไปตามหนึ่งในแผนงานของประธานาธิบดีโจไบเดนที่จะเปลี่ยนให้สหรัฐมาใช้พลังงานที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมกลายเป็นแผนที่อาจนำมาซึ่งการสูญพันธุ์ของสัตว์ชนิดหนึ่งแทนครับคืออะไรติดตามได้จากคุณธัญพรสุนทรวงศ์ครับ
ในยุคที่การมุ่งหาแหล่งพลังงานทางเลือกเป็นสิ่งที่หลายฝ่ายพยายามทำให้สำเร็จ แนวคิดในการสร้างศูนย์กลางทางด้านพลังงานที่จะผลิตกระแสไฟฟ้า โดยการสูบน้ำร้อนจากพื้นโลกนั้นฟังดูเป็นเรื่องที่เข้าทีนะคะ และบริษัทแห่งหนึ่งที่หวังจะผลักดันโครงการดังกล่าวให้เป็นจริงกำลังมองดูพื้นที่ส่วนหนึ่งในแถบตะวันตกของรัฐเนวาดา ซึ่งผู้บริหารมั่นใจว่าจะช่วยผลิตไฟฟ้าโดยไม่ก่อมลพิษมากนักค่ะ แต่หน่วยงานบริการปลาและสัตว์ป่าแห่งสหรัฐ หรือ Fish and Wildlife Service หรือ FWS กล่าวว่าโครงการนี้จะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงอย่างมากต่อพื้นที่ที่คางคกตัวเล็กๆอาศัยอยู่นะคะ คางคกที่ว่านี้มีชื่อว่า Dixie Valley และอาศัยอยู่ในพื้นที่เล็กๆ ที่อยู่ห่างจากเมืองรีโนรัฐเนวาดาประมาณ 160 กิโลเมตร ซึ่งเป็นที่แห่งเดียวที่มีคางคกชนิดนี้หลงเหลืออยู่บนโลกใบนี้ค่ะ แต่เนื่องจากแผนการสร้างศูนย์พลังงานทำให้ FWS ได้เปลี่ยนสถานะของคางคกจากการเป็นสัตว์ที่ถูกคุกคาม ไปขึ้นบัญชีสัตว์ใกล้สูญพันธุ์เป็นการชั่วคราวเมื่อเดือนเมษายน โดยสัตว์ที่ถูกขึ้นทะเบียนอยู่ในรายชื่อใกล้สูญพันธุ์นั้น มีความเสี่ยงสูงที่จะสูญพันธุ์หรือไม่มีหลงเหลืออยู่อีกต่อไปนะคะ และเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว FWS ได้ประกาศอย่างเป็นทางการนะคะว่าคางคกดิกซี่แวลเล่เป็นสัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์ค่ะในคำตัดสินครั้งสุดท้าย FWS ได้กล่าวถึงความกังวลว่าศูนย์พลังงานที่ว่าจะดูดน้ำร้อนจากพื้นดินก่อนที่น้ำนี้จะเคลื่อนตัวมาถึงพื้นผิวตามที่เกิดขึ้นในธรรมชาติมายังจุดที่น้ำร้อนผุดขึ้นมาจากพื้นดินซึ่งก็คือบ่อน้ำพุร้อนนั่นเองนะคะขณะที่คางคกนั้นเป็นสัตว์ที่สามารถอาศัยอยู่ได้เฉพาะบนบกที่มีความอบอุ่นและเปียกชื้นเพราะน้ำจากพื้นดินผู้เชี่ยวชาญของ FWS ไม่เชื่อว่าคางคกจะสามารถปรับตัวหรือทำความคุ้นเคยกับสภาพแวดล้อมใหม่ได้ซึ่งเงื่อนไขเหล่านี้อาจส่งผลให้คางคกสายพันธุ์นี้ไม่หลงเหลืออยู่อีกต่อไปค่ะ FWS ยังชี้ด้วยว่าโครงการพลังงานจะเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมรวดเร็วเกินกว่าที่คางคกจะมีโอกาสปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมใหม่ได้นะคะแพทริก คอนเนลลี่ผู้อำนวยการกลุ่ม Center for Biological Diversity ในพื้นที่ซึ่งครอบคลุมรัฐเนวาดาเรียกการตัดสินใจครั้งนี้ว่าเป็นขั้นตอนที่สำคัญในการป้องกันการสูญพันธุ์ของสัตว์ที่มีความพิเศษชนิดนี้เขาเห็นด้วยว่าพลังงานสะอาดมีความสำคัญในการต่อสู้กับวิกฤตสภาพอากาศแต่ไม่คุ้มกับการที่คางคกจะต้องสูญพันธุ์ไปนะคะทั้งนี้บริษัทไฟฟ้าที่อยู่เบื้องหลังโครงการดังกล่าวมีชื่อว่า Ormat Technology และมีการวางแผนเบื้องต้นที่จะก่อสร้างโรงไฟฟ้า2แห่งซึ่งจะผลิตไฟฟ้ารวมกันได้60เมกะวัตต์ในพื้นที่ที่ว่านี้แต่นักเคลื่อนไหวด้านสิ่งแวดล้อมได้ดำเนินการทางกฎหมายเพื่อขัดขวางการสร้างโรงงานไฟฟ้าเมื่อปลายปีที่แล้วซึ่งผู้พิพากษาของเมืองรีโนยังคงพิจารณาคดีนี้อยู่นะคะในเดือนตุลาคม Ormat ได้ขอให้ผู้พิพากษาระงับคดีไว้ในขณะที่มีการพัฒนาแผนการใหม่เพื่อสร้างโรงงานแห่งเดียวที่ผลิตไฟฟ้าได้เพียง12เมกะวัตต์พอล ทอมเซนรองประธานของ Ormat กล่าวว่าแผนของบริษัทในการสร้างศูนย์พลังงานจะช่วยสนับสนุนการรับมือกับการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศและสอดคล้องกับแผนของประธานาธิบดีสหรัฐโจไบเดนในการผลิตพลังงานสะอาดอีกด้วยค่ะทอมเซนกล่าวว่าคำตัดสินของ FWS ไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจเลยนะคะเมื่อพิจารณาถึงมาตรการฉุกเฉินที่มีขึ้นเพื่อปกป้องคางคกเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาและว่าคำตัดสินนี้ไม่ได้เปลี่ยนแปลงสิ่งที่ Ormat กำลังทำอยู่ก่อนแล้วเพื่อลดและหลีกเลี่ยงผลกระทบที่อาจเป็นอันตรายต่อคางคกดังกล่าวค่ะ ธัญพร สุนทรวงศ์ VOA ภาคภาษาไทย กรุงวอชิงตันค่ะ
ขอบคุณครับคุณธัญพรและทั้งหมดนี้คือข่าวสดสายตรงจาก VOA กรุงวอชิงตันครับผมนพรัชชัยเฉลิมมงคลและคุณนิติการกำลังวันต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Voice of America, Washington. Voice of America, Washington.
สวัสดีค่ะคุณนพรัตน์คุณนีธิการค่ะ
สวัสดีค่ะคุณนพรัตน์
สวัสดีค่ะคุณธิดารัตน์
สวัสดีครับคุณธีรัตน์
แหมฟังดูแล้วน่าเห็นใจดิฉันนึกถึงเสียงที่ดิฉันได้ยินทุกเช้าเย็นเลยนะคะเวลาที่ฝน
ค่ะ
ฮัลโหล
คุณธีรารัตน์ยังอยู่กับเราไหมคะ คุณธีรารัตน์ยังอยู่กับเราไหมคะ อาจจะพาเราไปสัมผัสกับธรรมชาติกันสักครู่นะคะ
อืม
จริงๆเราก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะคุณนพรัตน์คือ
ใช่ครับ
การที่เราพยายามที่จะรักษาธรรมชาติในองค์รวมก็อาจจะเป็นผลกระทบให้ด้วยนะคะ
อืมก็คือจะทำอะไรมันคงต้องคิดมากกว่าหนึ่งด้านนะฮะ
กำลัง
ใช
ว่า
่
จะ พัฒนาการใช้พลังงานสะอาดหรือจะทำให้สัตว์บางอย่างต้องสูญพันธุ์ไปจากโลกนี้เลย
แต่จริงๆก็ไม่อยากให้เห็นการสูญเสียนะคะ แต่ก็เหมือนกับว่าพอท้ายที่สุดแล้วอาจจะต้องมีการ trade off
นะคะ เราก็ได้ติดตามหลายเรื่องที่ VOA
อ้าว
ไม่ว่าจะเป็นไทยยกเลิกกฎคุมโควิดนักท่องเที่ยวจาก
ฮัลโหล เหมือนได้ยินเสียงคุณธีรัตน์แว
ชาตินะ
ได้ยินเหมือนได้ยินเสียงคุณธีรารัตน์เลยนะคะ
บๆฮัลโหลได้ยินไหมครับ
ค่ะเองค่ะ
อ๋อตอน
<laughs> เมื่อกี้เสียงมันวับไป
พาไปดูคางคกน้อยแล้วก็หายกันไปต่อมเลยนะคะเราก็ตกกระจายว่าเกิดอะไร
ระบบมีปัญหาต้อง
ใช่
ขึ้น
ขออภัย
หาคางคก
<laughs> ก็เมื่อกี้ก็คุยกันคางคกยังอยู่แต่ว่าเราหายไปสักพักหนึ่งแล้วก็กลับมาใหม่ค่ะ
คางคกยังอยู่ ค่ะ ก็ถือว่าเราก็ช่วยกันให้เกิดความสมดุลเนาะระบบนิเวศเกิดค่วามสมดุลทุกชีวิตก็อยู่ได้
ใช อืม
ใช่ แต่ก็น่าสะเทือนใจนะว่ากลายเป็นว่าทำให้สัตว์ตัวเล็กๆเนี่ยมีความเสี่ยงไปด้วย
ปกติผมก็ไม่ได้ appreciate <laughs> ไม่ได้เป็นแฟนกบคางคกนะฮะเขาบอกตัวมันเล็กมากเลยเรียกคางคกน้อยแล้วก็ถ้าเกิดมันมีที่เดียวในโลกแล้วมันก็ไม่ควรจะสูญพันธุ์ไปนะฮะ
ใช่
ใช่ค่ะ ส่วนการเดินทางท่องเที่ยวนะ เมื่อวานนี้นักท่องเที่ยวจากจีนเข้ามา 15 เที่ยวบินเข้ามาที่ประเทศไทยก็มีการต้อนรับกันคึกคัก
ค่ะ
3,000 กว่าคนมาที่เดินทางเข้ามาก็ถือว่าดีทีเดียวนะคะ
อืม
ในช่วงเวลานี้ที่เปิดประเทศแล้วก็คลายกฎไปพอสมควรค่ะ
ใช่ครับเป็นสัญญาณดีที่ผู้ประกอบการทั้งหลายแล้วก็เศรษฐกิจไทยคงรออยู่แล้วก็หวังว่าจะเป็นอย่างราบรื่นนะฮะการ <laughs> อย่างความสับสนเรื่องกฎนี่ก็ทำให้
ค่ะ
คนงงน้อยลงก็ดีนะเพราะว่าส่วนตัวผมก็มีญาติมาจากฮ่องกงนะเขารอเข้าประเทศอยู่เหมือนกันเขาบอกว่าตกลงจะมีอะไรมั่งวันอาทิตย์ได้ข่าวหนึ่งพอวันได้ข่าวหนึ่งเลยงงๆแทนเหมือนกันนะครับ
อืม นึกถึงเวลาการเดินทางแบบระหว่างประเทศไกลๆ
อืม
เวลาเราเดินทางมาแล้ว10กว่าชั่วโมงมาจอดอยู่อีกที่เมืองนึงอีกประเทศนึงแล้วเรากำลังจะเข้าประเทศแบบนี้ถ้ามีการเปลี่ยนกฎกระทันหันเองเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดความสับสนแล้วเราก็อาจจะต้องเตรียมการกันไม่ทัน
อืม อืม ใช่